3 2 1กระเทียมสำหรับทุกคน นี่ไม่ใช่จานที่ดีที่สุดใช่ไหม นี่มันมากเกินไปฉันทำไม่ได้ เธอว่าแบบนั้นเหรอ นี่ดูก่อน ได้อันเดียวก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ อีธานเธอเริ่มก่อนสิลูกผู้ชายอกสามศอกนะ ฉันทำอะไรผิดถึงต้องโดนแบบนี้ด้วย เอ้ยกินอีก รสชาติเป็นยังไงล่ะ เธอคิดว่ายังไงล่ะแย่ที่สุดเลยโถอีธานที่น่าสงสาร ปล่อยฉันเถอะ เธอเริ่มเลยเอมม่า ฉันมีทางเลือกแล้วใช่ไหม หรือมี อย่าแม้แต่จะคิด เอาให้ตาย นี่มันแย่กว่าที่ฉันคิดอีก ฉันบอกเธอแล้ว จูเลีย กินสิ มีคนเรียกฉันพอดีอะนั่งลงแล้วอย่ามาโกหก ก็ได้ก็ได้ ดีขึ้นเยอะ <laughs> ฉันเข้มแข็งฉันทำได้ อีธานอย่าใจร้ายนักสิ ดูสิว่ามันตลกขนาดไหน ทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยนะเนี่ย รู้ไหมยังขาดใครไปแวมไพร์ยังไงล่ะ หยุดเลยอีธาน อีกแค่นิดเดียว เธอกินกระเทียม ส่วนฉันจะกินเธอ ออกไปนะ แค่นี้ก็ลำบากมากแล้ว จูเลียเธอโอเคไหม โดนจังๆเลย ขอบคุณสวรรค์ในที่สุดมันก็จบแล้ว ฉันหวังว่าเราไม่ต้องเจอแบบนี้อีกแล้วนะ เธอเอาชนะแวมไพร์ได้สาวๆเก่งมาก ขอให้เป็นอะไรดีๆบ้าง รอบต่อไปเราได้แพนเค้ก ทุกคนได้จานของตัวเองแล้ว บางคนก็ได้สีสันสดใสมากกว่าคนอื่น ฉันหิวจะตายอยู่แล้ว งั้นฉันเริ่มนะ ฉันจะเพิ่มความอร่อยลงไปอีก ด้วยวิปครีม และก็ M&M ด้วย มันออกมาดูดีสุดๆ อร่อยแบบเลียนิ้วเลย ตาเธอล่ะเอมม่า ฉันจะเพิ่มมันลงไปเหมือนกัน ก่อนอื่นฉันจะทำให้มันใหญ่ขึ้น โดยที่นวดแป้งนี่ละ และตอนนี้มันก็กลายเป็นเครปยักษ์ เอาไปสิ ฉันจะใช้ให้หมดกระป๋องเลย แล้วก็เพิ่มมาร์ชเมลโล่แล้วก็ M&M ด้วย นั่นดูเหมือนเค้กเลย ตอนนี้ฉันมีความสุขจุง แล้วเธอจะยัดมันเข้าปากได้ยังไงนะ ไม่ต้องห่วงฉันทำได้สบายมาก ฉันก็อยากทำเหมือนกันน่ะ ส่งมาให้ฉันที อ่านี่ โอ้เร็วเข้า อ๋อมันกำลังจะหกแล้ว เต็มตัวพวกเราเลย โทษที เอานี่ไป โอ้ให้ตาย และครั้งนี้เรามีหมากฝรั่งอีธานได้แบบนับไม่ถ้วนเลยจูเลียได้ไม่น้อยกว่าแต่อาม่าสีได้ชิ้นเดียวเองก็ สู้ๆนะ อ๋อ ถอยไปมันเป็นของฉัน ไม่ต้องว่าขนาดนั้นก็ได้ เรามาเริ่มกันดีมะมันดูน่ากินแล้วก็มีเยอะมากด้วย ไม่แน่ใจว่าเขาจะยัดลงปากได้หมดไหม ฉันว่าฉันได้เยอะกว่า <laughs> หยุดอวดได้อีกแล้วแล้วก็มีหมากฝรั่งเหมือนกันแหละ นี่จูเลีย อ๋อ อ่ะฮะจะหลอกเขาเป็นไงจากนั้นแล้วก็เอาหมากฝรั่งให้หมดเลยฉันมีสิ่งที่ฉันต้องใช้แล้ว อ๋ออีธาน อะไร ดูตรงนั้นสิ มันได้ผล ฉันจะมัดเขาไว้ เอาหมากฝรั่งมาเร็ว ฮะอะไรหยุดนะนั่นมันของฉัน ไม่ เราหลอกเธอนะ เอาคืนมานะพวกหัวขโมย หยุดตะโกนสักที ฉันทำให้เขาหุบปากได้ไงนะ อ๋อน่าจะใช้ได้แหละ ทำดีมาก ในพริบตาก็มีมะนาวมาเสิร์ฟแล้ว ฉันรู้ว่านี่ไม่ใช่ของโปรดของใครแน่แต่ยังไงพวกเธอทั้งสามก็ต้องกินมันอยู่ดี จูเลียเธอเริ่มเลย โอเค อ๋อเปรี้ยว ไม่ไหว ต่อเลยอีธาน ก็ได้ โอ้ให้ตายนี่มันจะเปรี้ยวเกินไปนะฉันต้องหลั่งน้ำตาแน่เลยเอมม่าไม่ไหว ง่ายมากถึงจะเปรี้ยวแต่ฉันก็รับมือได้ เอาไม่ฉันรับไม่ไหว อย่าถุยนะ แต่ถ้าเราเอามาเป็นน้ำผลไม้ล่ะ ไอเดียดีมากจูเลีย ฉันมีกอกด้วยอีธานส่งแก้วมาให้ฉันที จัดไป ว้าวมันได้ผล แก้วเดียวไม่พอ ไม่ต้องห่วง ฉันว่านั่นก็จะไม่พอนะ อีกอันสิ อันนี้ฉันมีอันที่ใหญ่อีกด้วย และมันก็เกือบเต็มเลย ฮ่าพวกเธอทำได้ดีนี่ เอาจานนี่ไปด้วยสิ หาอย่างอื่นมาให้ฉัน ฮ่าฮ่านี่น่าจะเปรี้ยวสุดๆเลย ครั้งนี้เป็นของดีละอีธาน ใช่เลยฮอทดอก หนึ่งอันสำหรับเอมม่าอีกไม่กี่อันสำหรับจูเลียและอีกเป็นตาอีธาน ฉันก่อนและแน่นอนฉันอยากเพิ่มซอสมะเขือเทศและก็มัสตาร์ดลงไปด้วย แล้วฉันล่ะ เดี๋ยวก่อนถึงเวลากินแล้ว โอ้นี่มันดีมากเลย ดูก็รู้แล้ว อีธานจัดเลย นี่มันรอบที่ดีที่สุดเลย เอมม่าขอยืมซอสหน่อยดิ แน่นอน เจ๋ง ฉันไม่แบบพิเศษเหมือนกันนะ อีธาน ว้าว ว้าวสุดๆเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้ว ฉันคนสุดท้าย แต่ฉันจะอ๋อนึกออกแล้ว ฮะ ฉันจะแกล้งคุณหมูตรงนี้ มันจะออกมาตลกมากเลยไหมอีธานนี่สำหรับเธอ อีกอันเหรอ เยี่ยม มันไม่เคยมีคำว่ามากเกินไป โอ้ โอ้ <laughs> ตลกจัง ท้ายแต่ไม่ท้ายสุดหมากฝรั่งกลับมาอยู่บนโต๊ะอีกแล้ว จบได้สวยมากเลยใช่ไหมจูเลียได้ตกสูงเลย อีธานก็ไม่แย่ ส่วนเอมม่าโชคร้ายอีกแล้วสิ เอาไม่เอานะ ฉันพร้อมแล้ว มาเลย ฉันจะเคี้ยวมันให้ชั่วชีวิตเลยพวกเธอเห็นนี่ไหมไม่มีทาง ว้าว สีเขียวดูไม่เข้าพวกเธอเท่าไหร่นะ พวกเธอหลับไป ทั้งหมดนี้จะอยู่ในปากฉัน นี่เป็น challenge ที่ดีที่สุดเลย เย้ ฉันรู้นะว่าเธอได้เยอะที่สุด ก็จริงอาจจะน้อยกว่า แต่ยังไงหมากฝรั่งเป็นหมากฝรั่ง ฉันอยากได้อีก ปิ๊งไอเดีย แค่เวทมนต์นิดหน่อย แล้วก็โชว์งั้นก็ ดูนะ นี่คือหมากฝรั่งอันยักษ์แต่ทำได้ยังไงอะตอนนี้ฉันมีความสุขมากเลยยำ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 ถึงเวลาเป่าลูกโป่งแล้ว โอ้ช่วยด้วย ฉันกำลังลอยมันไปบนฟ้า ฉันก็อยากบินเหมือนกัน เย้ มันได้ผลเฮ้จูเลียกลับมา โอ้เธอด้วย เอมม่า พวกเธอกำลังไปไหนกัน หยุดนะ เข้าไปขนมไม่ได้แล้วทำไงกันดีเนี่ย เราต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว
Could you please?
ขอทางหน่อยค่ะ แน่นอน สวัสดีค่ะ ฉันมีนัดนะ สวัสดีจ้าแน่นอนเข้ามาเลย ไม่มีปัญหา โอ้โห ฉันนึกว่าฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ ฉันจะเอาขนมทั้งหมดใส่กระเป๋าเป้ แล้วก็ใส่วิกด้วย ใช่แล้ว แบบนี้แหละ ตอนนี้ฉันเป็นสาวสวยผมบลอนด์แล้วล่ะฉันเอาเป้มาซ่อนไว้ แล้วก็ตอนนี้ฉันมีท้องแล้ว แต่งหน้าแต่งตานิดหน่อย แบบนี้แหละ ไปหาหมอกันเลย โอ้ยโอ้ยโอ้คุณแม่คนใหม่เหรอ ขอหมอดูหน่อยสิ ไม่ขอฉันเข้าไปข้างในก่อนนะ โอ้ไม่เป็นไรงั้นเข้ามาเลย ห้ามเอาขนมเข้ามา นี่มันคืออะไรกัน วางมันลงในกล่องเดี๋ยวนี้ เซ็งจังเลยอ่ะ ฉันเอามันเข้าไปไม่ได้ อย่ากินขนมเยอะไปฟันจะผุเอา โอ้เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย หลบทางหน่อย โอ้ น่ากลัวจริงๆ หมอฉันกำลังจะตาย พาเข้าห้องผ่าตัดด่วนเลย ฉันหวังว่าหมอจะช่วยเขาได้ทันนะ โอ้นั่นบ๊อบเพื่อนของฉัน เกิดอะไรขึ้น เอาไม่นะ ฉันอยู่ได้ไงถ้าไม่มีเธอ ฉันต้องการเธอ เออฉันหลอกเธอนะ ฉันก็แค่แกล้งนะฉันเอาขนมมาให้เธอที่โรงพยาบาลด้วยนะ ดูสิ มันมีสำหรับทุกคนเลยอะมีมัชเมลโล่แล้วก็ M&M นี่แล้วฉันล่ะ โอ๊ย ฉันแค่อยากกินขนมนะ ครั้งนี้ฉันจะซ่อนขนมในชุดพยาบาล แล้วทำไมเธอยังอยู่ที่นี่อีกล่ะ ฉันเป็นบุรุษพยาบาลนะ แล้วกะของเธอก็จบลงแล้ว เธอสามารถไปจากที่นี่ได้แล้วเหรอ งั้นเหรอ ฉันไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ยโอเค งั้นก็ เฮ้อแต่นี่คือขนม ไม่มีใครอยู่แล้วใช่ไหมงั้นเยี่ยมเลย นี่คือกล่อง จัดการเลย มันคืออะไร เอาไปนะ ทั้งหมดสำหรับเธอนะ ฉันเองบ๊อบ ดูสิ ไง เอาจริงด้วยไง ฉันประหลาดใจมากเลย ขอบคุณนะ มากินกันเถอะ งั้นก็มากินกันเลย นี่นี่นี่ขอขนมฉันบ้างได้ไหมง่ายๆสวัสดี ช่างเถอะมากินขนมกัน โอ้ไม่นะ อะไรหมอ โอ้ให้ตาย งั้นต้องวิ่งกันแล้ว หนีเลย ฉันบอกเธอแล้วว่าห้ามขนมหวานมากินในนี้นะ และเธอจะได้รับบทเรียนจากฉันเดี๋ยวนี้เลย เอ้ยหยุดก่อนนะ เอามา ห้ามเข้าไม่ได้นะ ตอนนี้ค่อยดีขึ้นหน่อย แล้วเธอล่ะ ส่วนเธอก็เหมือนกันนะ เอ้าฉันนึกอะไรได้ออกแล้วล่ะ ฮ่าฉันเอามือปลอมมาด้วย แล้วก็ใส่ลูกกรอกสกิตเทิลลงไป และตอนนี้ฉันจะแสร้งเป็นว่ามือเป็นมือของฉัน โอ้ใช่เลยดีขึ้นเยอะแทบสังเกตไม่เห็นเลยนะเนี่ย มันต้องได้ผลแน่นอน งั้นก็ไปกันเลย โอ้เจ็บจังเลย น่าสงสารจังไหนขอฉันด้วยสิเฮ้ยมือฉันเจ็บนะ ฉันต้องหาแพทย์ด่วนเลย เข้ามาเข้ามา มือของฉัน เกิดอะไรขึ้นกับเธอบ๊อบเกิดอะไรขึ้น เออคืออย่างนี้นะฮะฉันมีบางอย่างมาให้เธอด้วยเหรอ ดูสิโอ้แขนของฉันปกติดี และนี่คือสกิตเทิลใช่แล้วเธอก็เอาไปด้วยนะสกิตเทิลเยอะๆเลย ฉันชอบสกิตเทิลที่สุด และที่สุดขนม เข้าไปกับขนมไม่ได้ ตอนนี้เข้าไปได้แล้ว โอ้ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย ไม่ฉันผ่านไม่ได้แน่ๆโอ้ฉันต้องใส่เสื้อหมอ แบบนี้แหละ ตอนนี้ฉันเป็นหมอแล้ว ฉันจะผูกเนคไทด้วย และตอนนี้ฉันเอาทุกอย่างเข้าไปได้ที่ฉันต้องการ ในกรณีนี้ฉันติดหนวดด้วย แล้วก็เอากระเป๋ายาไปด้วย มุ่งสู่ชัยชนะอันหอมหวานเลย โอ้คุณหมอ เป็นยังไงบ้าง คือฉันปวดหัวมากเลยนะ ช่วยหน่อยนะ ฉันไม่รู้จะช่วยเธอยังไงนะสิ ตัวก็ไม่ร้อนนี่ เธอปกติดี ไม่ ฉันปวดหัวมากเลยนะ บางทีอาจจะมียาก็ได้ ฉันนี่นะ ไม่ใช่ แน่นอนฉันมี เดี๋ยวฉันจะขอเช็คก่อนดูนะ โอ้ยาเม็ดสวยๆเลย เอาไปกินแก้ปวดหัวนะ ขอบคุณนะหมอ อะไรนะ มันหวานมากเลย เม็ดสีฟ้าหวานๆ เธอกำลังหลอกฉันงั้นเหรอ
What?
เป็นไปได้ไง ฉันเป็นหมอนะ เป็นหมอจริงๆ เธอเป็นหมอปลอม เราต้องผ่านไปได้แน่ๆ มันเจ๋งแน่นอน นี่ อะไรเหรอ โอ้ฉันรู้สึกแย่จังเลย เดี๋ยวก่อนนะ ขอฉันเช็คก่อนนะ แล้วมันคืออะไรล่ะ เกิดอะไรขึ้น ก็ฉันต้องการหมอนะ
Okay.
งั้นก็เข้ามาเลย นั่งรถเข็นหนุกจังเลย รอยอะไรกันเนี่ย แปลกจังเลย มีบางอย่างผิดปกติแน่ๆ ไม่เดี๋ยวก่อนนะ มันคืออะไรนะ ฉันคิดว่าเธอเอาขนมเข้ามานะ โอ้ใช่เลย จริงๆด้วย เธอจับฉันได้แล้ว พาฉันออกไปเดี๋ยวนี้แล้วเข้า ที่นี่ไม่มีที่สำหรับผู้ฝ่าฝืนกฎนะ มาอีกแล้วเหรอ เข้าไปได้ ฉันยึดขนมไว้เต็มกล่องแล้วนั่นเนี่ย นายจ้านายจ๋าโอ้ ดอกไม้สวยงามมากเลย ฉันให้ดอกไม้เธอนะ เห็นไหมอ๋อนี่แสดงมายากลงั้นเหรอ โอ้ น่าสนใจจังเลย ฉันชอบดอกไม้จัง ตอนนี้ฉันก็ผ่านไปได้แล้ว น่ะนะ โอ้เธอเป็นอะไรมา ดูนะ ดูสิฉันขนมให้เธอเยอะเลย ว้าว เจ๋งมาก ขอบคุณนะเพื่อนรัก มีขนมเยอะจังเลย ฉันมีความสุขจัง นี่มันเวทมนต์หรือไง จริงเหรอ สวยจัง ฉันก็อยากเต้น ทวิสของโปรดเลย โอ้ เธอเต้นตลกจังเลย งั้นลองเต้นกันเลย